คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ เอาละครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับเกม Petarush ครับ เป็นเกมแนววิ่งแข่งขันกันระหว่างผู้เล่นครับ ที่จะต้องใช้ skill ต่างๆ เพื่อเอาชนะกันให้ได้ครับ โดยเกมนี้นะครับอยู่บน Metasens Platform เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Metasens กันก่อนครับ สำหรับ Metasens นะครับเป็นบล็อกเชนแพลตฟอร์ม AAA เลยนะครับที่ถูกก่อตั้งโดยบริษัทฮ่องกง โดยตัวเว็บไซต์นะครับมีคอนเซปต์คร่าวๆ คือจักรวาลที่มีดาวเคราะห์หลากหลายดวง โคจรอยู่ภายในจักรวาลครับ ดาวเคราะห์นะครับก็จะเปรียบเสมือนเกมและก็ Metaverse ต่างๆนะครับที่ผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นำมารวมไว้ยังตัวแพลตฟอร์ม Metasens ครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะครับรองรับอยู่ 2 chain ก็คือ ETH และก็ BSC ครับ สิ่งที่เพื่อนๆนะครับสามารถทำได้ภายใน Metasens ครับคือ Play to Earn Metaverse และก็ Bifrost ครับสำหรับ Play to Earn นะครับจะเป็น GameFi ภายใน Metasens Platform นะครับที่มีการพัฒนาเรื่อยๆ ให้สามารถเล่นเพื่อรับเหรียญ MSU และก็เหรียญ UCG ได้ครับ ในส่วนของ Metaverse นะครับเป็นโลก Open World Triple A เลยนะครับที่ผู้เล่นสามารถทำอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการในโลกเสมือนจริงที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Metasens ครับ สุดท้ายครับระบบ Bifrost นะครับที่ผู้ใช้งานสามารถทำเกม Web 2 ให้เปลี่ยนเป็น Web 3 ได้ครับภายในแพลตฟอร์ม Metasens ครับ สำหรับหัวข้อหลักในวันนี้นะครับจะพูดถึง Play to Earn บน Metasens กันครับ ภายใน Metasens นะครับรูปแบบการเล่น Play to Earn ภายในเครือจะมีหลักๆอยู่ 3 โหมดด้วยกันครับ นั่นก็คือ Breeding Play to Earn และก็ Upgrade ครับสำหรับ Breeding นะครับเป็นการนำ NFT 2 อย่างมาผสมพันธุ์รวมกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ได้รับ NFT ที่แข็งแกร่งมากขึ้นครับใช้สำหรับเล่นเกมภายในเครือ หรือนำไปขายให้กับผู้เล่นคนอื่นก็ได้ครับ ถัดมาครับ Play to Earn เป็นการเล่นเกมภายในเครือ Metasens ครับและรับเหรียญรางวัลเป็นเหรียญ MSU หรือเหรียญ UCG นะครับที่สามารถนำไปใช้ภายใน Metasens ได้ หรือนำไปเทรดยังกระดานเทรดเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็ได้ครับ และสุดท้ายครับอัปเกรด NFT ภายใน Metasens ครับเป็นการอัปเกรดระดับเพื่อรับผลตอบแทนที่มากขึ้น และรับสิทธิประโยชน์อื่นๆครับเช่นการ stake เหรียญเพื่อทำฟาร์มเหรียญหรือการ stake VIP Pass ครับเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ในอนาคตครับสำหรับเกมในเครือ Metasens ตอนนี้นะครับมีอยู่ 2 เกมด้วยกันครับคือ Meta Snake ครับอันนี้เป็นเกมต่อสู้โดยนำสัตว์ต่างๆ มาสวมใส่อุปกรณ์ครับและต่อสู้กันเพื่อรับผลตอบแทน เกมถัดมาครับคือ Petarush ครับเป็นเกมวิ่งแข่งกันโดยใช้ตัวละครสัตว์ 3D ครับ ในการจะเอาชนะกันได้นะครับจำเป็นต้องกดใช้ skill ต่างๆ ในสถานการณ์ที่เหมาะสมด้วยนะครับ ตอนนี้เกม Petarush นะครับยังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ แต่มีกิจกรรมให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกกันครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ เชิญเพื่อน 5 คนเข้าร่วม Telegram นะครับ รับกล่อง Mystery Box ที่มีมูลค่าสูงสุดถึง 0.1 bnb กันไปเลยฟรีๆครับ รายละเอียดกิจกรรมนะครับอยู่ที่หน้าแฟนเพจ Kwaii Crypto ครับ ถัดมาครับเป็นกิจกรรมที่ 2 ครับร่วมทดสอบเกมก่อนเปิดให้เล่นจริงนะครับ โดยจะเปิดทดสอบในวันที่ 8 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ ผู้ที่เข้าร่วมเล่นนะครับวันละ 1 แมตช์จะได้รับเหรียญ MSU มูลค่าเทียบเท่ากับ 0.3 ดอลทุกวันเลยครับ และถ้าหากเชิญเพื่อนมาเล่นในช่วงทดสอบนะครับ ก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมด้วย ตามจำนวนเพื่อนที่สามารถเชิญได้ครับ รายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ที่หน้าเพจ Kwaii Crypto เช่นกันครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นเกม Petarush ให้เพื่อนได้ดูก่อนเล่นจริงในวันที่ 8 กันยายนนี้ครับ ก็ในตอนแรกนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาที่ตัวเกมนะครับ ซึ่งเกมนี้สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ โดยวิธีการดาวน์โหลด APK เกม Petarush นะครับ ให้เพื่อนกดคำว่า Play to Earn ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่า Show All Game ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลด APK กันได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลด APK ครับ ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ก็หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยครับ โดยการใช้อีเมล แล้วก็ตั้งชื่อ ID ของเพื่อนได้เลยครับ ผมตั้งชื่อเป็น Kwaii Crypto Test นะครับ หน้าต่าง UI ต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นตั้งค่าครับ สามารถปรับเปลี่ยนภาษาได้ เพิ่มหรือลดเสียงก็ได้ครับ ตอนนี้ผมขอลดเสียงก่อนแล้วกันครับ สามารถเปิด Message ก็ได้ครับ Clear Cache ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนภาษาก็ได้ครับ มีให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนครับ ถัดมาครับ Info นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้เลยครับ ว่า status ต่างๆ มี status อะไรบ้างครับ ถัดมาครับฉาดตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นเหมือนตารางจัดอันดับครับ ซึ่งตอนนี้ระบบยังไม่มีการอัปเกรดอะไรตรงส่วนนี้นะครับ ก็ข้ามไปก่อนครับ เพราะยังเป็น demo อยู่ครับ ถัดมาครับ item ครับ ในการทดสอบนะครับ เขาจะแจกตั๋วในการเล่นมาให้เราครับ 50 ใบเป็น Arena Ticket ครับ ซึ่งส่วนอื่นๆก็ยังไม่มีนะครับ อีเมลอันนี้นะครับก็จะเป็นของรางวัลที่เขาแจกมายัง ID ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีอีเมลเลยครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Peta ครับ อันนี้นะครับเราสามารถดูรายละเอียดของตัวละครที่เราเลือกได้ครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี skill ความสามารถต่างๆครับที่เราสามารถดูได้ นี่ก็จะเป็นค่า status ครับ ซึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ skill นี่แหละครับ เราสามารถดูรายละเอียดแต่ละ skill ได้นะครับ ว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ไหน แล้วก็ใช้ Energy อะไรบ้างนะครับในการกดใช้ skill ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตรง Energy ตรงนี้ที่หลังนะครับ ในตอนเล่นให้ดูครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ เราสามารถปรับเปลี่ยน skill ในการใช้งานได้นะครับ ซึ่งในช่วง demo นะครับ ทางตัวเกมจะมี bug bounty ให้ร่วมสนุกด้วยนะครับ ใครที่เจอปัญหาก็สามารถแจ้งในกลุ่ม Discord หรือว่ากลุ่ม Telegram ของตัวเกมได้เลยครับ มีโอกาสได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับในช่วงการทดสอบครับ ก็เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ให้กด Start ตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อกด Start นะครับจะมี 4 โหมดให้เราเล่นด้วยกันครับ แต่โหมดหลักๆที่สามารถเล่นได้ครับนั่นก็คือโหมดอันที่ 2 ตรงนี้ครับ Event นะครับจะจบในอีก 60 วันครับ โหมดอันแรกนะครับจะเป็นการแข่งขันแบบทีม โหมดที่2นะครับจะเป็นการแข่งขันแบบตัวต่อตัวครับ โหมดนี้นะครับจะเป็น PVE ที่สามารถเล่นกับบอทได้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ coming soon coming soon ส่วนโหมดนี้นะครับ practice mode นะครับจะเป็นการสร้างห้องครับที่เล่นกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเล่นโหมดอันนี้ให้เพื่อนได้ดูกันครับ ก็กดเข้าไปที่โหมดครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดที่ตั๋วตรงนี้ครับ เมื่อกดที่ตั๋วแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ match กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาร่วมเล่นกับเราครับ เอาละครับ หลังจากที่เรากด match มาสักพักนะครับ ด้านขวามุมบนตอนนี้ เราจะเห็นว่ามีระยะเวลาเขาดาวแล้วนะครับ ก็แปลว่าเรา match กับผู้เล่นคนอื่นได้แล้วครับ ซึ่งถ้าหากในช่วงระยะเวลาเขาดาวนะครับ มีผู้เล่นคนอื่น match มาเพิ่มเติม ก็จะเป็นการแข่งขัน 1-8 คนนะครับ ซึ่งการแข่งขันนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 2 คน สูงสุดอยู่ที่ 8 คนนะครับในแต่ละแมตช์ครับ เราก็รอสักครู่ครับจนกว่าระยะเวลาเขาดาวจะถึง0นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มเล่นกันแล้วครับ ซึ่งในการเริ่มเล่นแต่ละครั้งนะครับ จะใช้ตั๋วอยู่ที่ 1 ใบนะครับ สามารถดูจำนวนตั๋วได้ที่ขวามุมบนนะครับ พร้อมแล้วครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างตัวเกมนะครับ ในตอนเริ่มแรกครับ ให้เพื่อนกดดึงคันโยกด้านขวามุมก่อนนะครับ ด้านขวามุมอันนี้นะครับ จะเป็น Energy ในตอนเริ่มต้นนะครับ ก็ให้กดทำการดึงคันโยกครับ เมื่อดึงคันโยกแล้วนะครับ ก็รอสักครู่ครับ ซึ่ง Energy ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงเลยนะครับ ว่าใครจะได้ Energy อะไรบ้างนะครับ ถัดมาครับ เมื่อเราดึงคันโยกเสร็จเรียบร้อยครับ Energy ก็จะมารวมอยู่ที่ด้านล่างครับ ซึ่งเราจะเห็นแถบด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นจำนวน Energy ที่เราสามารถใช้งานได้ครับ นี่นะครับ เราเห็นจำนวน Energy อยู่ด้านล่างครับ ถัดมานะครับ เมื่อก่อนเริ่ม Start ครับจำนวนสกิลของเราก็จะเด้งขึ้นมาครับ เอาละครับ เมื่อเริ่ม Start นะครับ เราจะเห็นสกิลโผล่ขึ้นมาครับ ด้านล่างของแต่ละสกิลนะครับ เราจะเห็นว่าแถบ Energy ใช้อะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสกิลแรกครับ ใช้สีน้ำเงิน 2 อัน สีเขียว 1 อันครับ อย่างสกิลที่2นะครับ ใช้สีแดง 1 อัน สีน้ำเงิน 3 อันครับ แต่สกิลที่3นะครับ รูปสกิลไม่ขึ้นมาเพราะว่า Energy เราไม่เพียงพอนั่นเองครับ ซึ่งสกิลที่3นะครับ จะใช้สีเหลือง 3 อันนั่นเองครับ เวลาการใช้สกิลนะครับ ก็กดคลิกที่สกิลได้เลยครับ แนะนำว่าควรใช้สกิลตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ สกิลสามารถใช้เรื่อยๆจนกว่า Energy จะหมดนะครับ ถ้าหากเป็นทางตรงนะครับ ก็ใช้สกิลทางตรง ถ้าหากเป็นทางเลี้ยวนะครับ ก็ใช้สกิลทางเลี้ยวครับ ในการวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จะเสีย HP ด้วยนะครับ เราจำเป็นต้องกด Re HP โดยการใช้สกิลด้วยครับ ซึ่งสกิล Re HP นะครับ เราจะเห็นในวิดีโอนะครับว่าใช้ 2 พลังสีเขียวครับ ก็วิธีการเล่นก็ไปง่ายๆครับ เราสามารถกดคลิกที่สกิลได้นะครับ เพื่อดูค่า status ของสกิลนั้นว่าบวกอะไรบ้าง เพิ่มอะไรบ้างนะครับ ตัวละครเกมนี้นะครับเราไม่สามารถบังคับทิศทางในการวิ่งได้นะครับ ตัวละครก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับเราเพียงแค่กดใช้ skill ก็เพียงพอแล้วครับให้แซงผู้เล่นคนอื่นไป ยกตัวอย่างในคลิปวิดีโอนะครับเราจะเห็นว่าผมวิ่งนำอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันแบบ 2 คนครับ ซึ่งถ้าหาก HP หมดนะครับ ตัวละครของเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่จะวิ่งช้าลงนั่นเองครับ ก็กด skill ไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับ ผมได้ทำการเข้าเส้นชัยเสร็จเรียบร้อยครับ ในการเข้าเส้นชัยนะครับ เราจำเป็นต้องรอผู้เล่นคนอื่นในการเข้าเส้นชัยตามมาด้วยนะครับ เกมถึงจะนับสกอร์ตอนจบให้ครับ ก็เดี๋ยวกอไปก่อนละกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ตัวเกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้อันดับที่ 1 ครับ เราสามารถดูสกอร์ตอนจบเกมได้ครับ เอาละครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นเกม Petarush ในช่วง demo นะครับ ซึ่งใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็สามารถร่วมทดสอบได้ในวันที่ 8 กันยายนนี้ครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม NFT และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ